นะคะพี่น้องมารับหลานนะคะมารับหลานมารับหลานนะคะ ได้เวลา ได้เวลาเนาะนี่ก็พ่อแม่ผู้ปกครอง ก็เป็นแม่ค้าเนาะโทรเข้าไปแล้วเมื่อกี้นี่ ยังยังไม่เลิกเลยว่าซั่นเพิ่นว่า ยังไม่ได้เลิกเลย จะถ่ายนำท้องถนนนี่ล่ะฝากพี่น้องพอได้รับชมนำกันเนาะเล็กๆน้อยๆนะคะเป็นกำลังใจเนาะนะคะก็จะออกไปข้างหน้าเนาะแต่ว่า คลิปคลิปมันน้อยเกิน ออกไปทุ่งนาอยู่แต่ว่าคลิปมันยังน้อยอยู่เนาะยังไม่ได้ อันนี้เจ็บท้องเนาะเดี๋ยววันหลังน้องข้าวหอมออกมาก่อน เดี๋ยวรอ รอคนออกมาจากโรงเรียนก่อน กำลังเขียนอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่า เรียนพิเศษ กำลังเขียนอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่าอันนี้ถ่ายคลิปสวยๆไปฝากพี่ฝากน้องนะคะ เอาแล้วไปไหนก่อน ไปรับ เขียนอยู่ว่าซั่น กำลังเขียนอยู่สวัสดีค่ะ เอาก็ได้เลิกแล้วแท้ ได้เวลาแล้ว เดี๋ยวนี้ขออนุญาตเข้าห้องน้ำก็ไปเว้านำยายภาษาอังกฤษว่าครูสอนให้เขาห้องน้ำภาษาอังกฤษไปสอนให้แม่เพิ่นฟัง เออก็เลยว่าโอ้ อันมีการเว้าภาษาอังกฤษบ่เลยวะ อันนี้เขาเรียกดอกไอ้ ชบาไหมพี่น้องเขาเรียกดอกชบาไหม ดอกแดงๆนะเรียกดอกชบาไหม เขาเรียกดอกชบาไหมเอ่ย เนี่ย สวยจังเลย ใช่ไหมเหมือนดอก ใช่ดอกชบาไหมเนี่ยออกมาหรือยังเนาะวิ่งตับๆออกมาอย่างเนาะนี่ ยังไม่ออกมาเนาะ นี่น่าจะเป็นเอ่อ สระบัวสระ สระจอกบัวอันนี้ต้นวาสนาด้วยนะพี่น้อง ต้นวาสนาใครปลูกก็ดีเนาะโรงเรียนเขาก็นิยมปลูก นิยมปลูกต้นวาสนา อันนี้เหมือนจะเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรเล็บมือนางไหม หรือต้นอะไรเนาะ เนาะ <laughs> แต่ใบเขาเขาคล้ายๆต้นอะไรใบเขาคล้ายๆเล็บมือนางเนาะพี่น้องเนาะ เรียกเองได้นี่ <laughs> อันนี้ก็คือ ปลา ปลาสวยอันนี้สารเนาะ อันนี้นักเรียนอนุบาลเอ้ายังยังเปิดประตูอยู่หลายห้องอยู่บ่ ยังไม่เลิกเขียนหนังสืออยู่ เมื่อกี้ได้ยินเสียงช่องอยู่เนาะ นั่นน่ะ ก็จะเป็นพี่คนโต มารับถึงเวลาก็เดินมารับเนาะเดินมารับใกล้แล้วแหละใกล้ถึงห้องเขาแล้ว พาเด็กและผู้ใหญ่มาเดินชมวิว อันนี้เป็นพี่คนโตมห้ามหกแล้ว นี่คือห้องเพิ่นเนาะ กำลังส่งการบ้านอยู่ ขอบคุณที่รับชมนะคะ